ครับสวัสดีครับผมพิทักษ์พึ่งพระเดชนะครับชื่อเดี่ยวนะครับเป็นเจ้าของสวนมะพร้าวน้ำหอมสวนเดี่ยวบ้านแพ้วครับอยู่ที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ ในรอบ1วันนะครับเราก็จะออกไปตัดมะพร้าวของลูกสวนแต่ละแปลงนะครับก็เฉลี่ยแล้ววันวันหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก20ไร่ถึง30ไร่ในการตัดครับก็จะต้อง ขนมะพร้าวจากอีกแปลงหนึ่งกลับมาสู่ที่โรงคัดนะครับเพื่อคัดมะพร้าวแยกจำนวนไซส์ครับแล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้าครับ พอมาคัดแยกกันในโซนของที่โรงคัดมะพร้าวน้ำหอมแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าที่เราสามารถเอารถวิ่งไปส่งนะครับแล้วก็มีบางส่วนก็ลูกค้าวิ่งมารับที่เรานะครับก็จะใส่รถบรรทุกมารถกระบะนะครับวิ่งไปส่งครับก็คันหนึ่งก็จะประมาณสัก 1,500 ถึง 2,000 ลูกแล้วแต่ปริมาณที่ลูกค้าสั่งครับ วัตถุดิบหลักเราก็คือมะพร้าวน้ำหอมผลสดนะครับที่เป็นทลายแล้วก็จะแปรรูปมาก็คือจะมาฟั่นเขียวฟั่นขาวนะครับที่ในห้างสรรพสินค้าแล้วก็มาบรรจุแก้วเป็นน้ำเนื้อ 100% นะครับบรรจุแก้วพร้อมดื่มแช่เย็นนะครับแล้วก็เป็นน้ำช่อของช่อดอกมะพร้าวน้ำหอมน้ำตาลมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมครับ ตอนนี้ก็คือถ้าอยากได้สดๆก็คือต้องวิ่งมาที่สวนเดี่ยวบ้านแพ้วนะครับแล้วก็ในท็อปมาร์เก็ตนะครับแล้วก็ในโซนกรุงเทพก็บางเขนแล้วก็ตัวแทนจัดจำหน่ายในโซนกรุงเทพแล้วครับ ช่องทางติดต่อนะครับถ้าเกิดในเฟซก็คือเฟซบุ๊กก็คือสวนเดี่ยวบ้านแพ้วครับแล้วก็เฟซส่วนตัวก็คือเดี่ยวบ้านแพ้วภาษาไทยแหละครับก็เบอร์โทรติดต่อนะครับก็0879240631ครับเดี่ยวบ้านแพ้วครับ อันนี้ก็รู้สึกนุ่มหนึบนะครับแล้วก็บรรทุกได้เยอะครับนี้เงียบนะครับแล้วก็กำลังเครื่องมีกำลังที่สูงรองรับน้ำหนักที่สำหรับมะพร้าวน้ำหอมที่หนักๆเนี่ยสามารถทุกได้เยอะครับสามารถลุยได้ทุกสภาพถนนนะครับได้ทั้งลูกรังทั้งดินเพราะตัวนี้มีทั้ง โฟร์วีลขับเคลื่อน4ล้อขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ ลุยได้ทุกสภาพดินถ้าเกิดรถมะพร้าวจมก็สามารถที่จะขึ้นได้ครับเพราะว่าปกติ ถ้ามะพร้าวจมแล้วถ้าเป็น2ล้อเนี่ยเราไม่สามารถขึ้นได้ครับแต่ถ้าเกิดเป็นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยสามารถที่จะรองรับน้ำหนักแล้วก็สามารถทุกไปได้ทุกสภาพถนนเพราะชาวสวนเราจะเข้าส่วนใหญ่จะเป็นถนนดินนะครับแล้วก็จะวิ่งค่อนข้าง รถเวลาทุกหนักเนี่ยอาจจะจมได้ครับ ตอนนี้ก็คือดีไซน์ภายในสวยหรูนะครับแล้วก็ออกแบบมาใหม่เนี่ยก็ตอบโจทย์วัยรุ่นแล้วก็คนทำสวนอาชีพทำสวนก็คือเป็นสไตล์ของคนรุ่นใหม่ครับ ครับก็สุดท้ายนะครับก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วของจังหวัดสมุทรสาครนะครับที่เป็นผลไม้หลักของจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะใครอยากกินมะพร้าวสดๆนะครับก็เข้ามาได้ที่สวนเดี่ยวบ้านแพ้วครับจังหวัดสมุทรสาครครับขอบคุณครับ ปฏิวัติทุกความเชื่อขนส่งได้มากขึ้นกับ Mitsubishi All New TRITON